สวัสดีตอนเช้าๆครับอยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็ พามาเบิ่งสวนครับฝนตกเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับกับลายเสือโคร่ง หรือที่เขาเรียกว่า พายุใหญ่ครับผม นี่ครับ โอ้ไหนอเก่งครับพี่น้อง เบิงครับเบิงเบิง นอแรกขุดไปแล้วเด้อเนี่ยครับขุดไปแล้ว นี่นี่นี่พามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ นี่ พี่น้อง โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน สวยงามสวยงามครับ นี่พี่น้อง เอ้ยเบิ่งไตใบกันเลยครับ นี่ครับ สนีเขาอยู่ใต้ใบครับสวยงาม นี่ครับมาเบิง เด็กกำลังปั้นเด็กกำลังปั้น ครับผม นี่ครับต้นนี้เป็นของลูกค้าครับต้นนี้ไงนี่ ลูกค้าจากโคราชสิมารับเอาครับ นี่ครับ บักใหญ่เลย ไปไปพี่น้อง เอ้ยพามาเบิง พระเอกของสวนหรือว่านางเอกครับ โอ้ใบหักพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ลมพัดครับพายุ พายุแรงพายุแรง ฝนตกทั่วไทยครับ นี่ครับ ความละเอียดของเขาครับ เทพธิดาวากิวครับ วากิวละเอียดละเอียดกันไปเลยเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ความละเอียดของเขาครับ พามาพามา นี่ประกายดาวครับ ก็พอมีติดสวนครับประกายดาวก็พอมีติดสวนครับ นี่ครับโอ้ยลมพัดพี่น้องเบิ่งไหมทองข่อย ว่า ลมพัดสะบึด ครับมุนเด้เด้ นี่ครับ นอน้ำมูนี่ก็ ติดจองเกือบเบิดแล้วครับ เหลือว่างอยู่สองนอครับ เหลือว่างอยู่สองนอเจ้าของว่าสิเก็บไว้เองครับ ที่ว่างก็เพราะว่าขายครับ นี่ครับพี่น้อง แดงปุยลุย มา นี่ ลายเม็ดฝนในตำนานพี่น้องเบิ่งดูความละเอียดเขาครับ ลายเม็ดฝนในตำนานครับโอ้ย เอาเอา สำหรับมื้อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นพามาเบิง อ่าหลังบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆครับ ว่าสภาพสวนเป็นแนวใดครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปกับ ภาพ ใบสอยของไหมทองครับสวัสดีครับผม